ล่าสุดใครสถานะสีเหลืองวันนี้สถานะเปลี่ยนแล้วรอรับเงินกันได้เลย สำหรับมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเราไม่ทิ้งกันโดยการลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งตอนนี้ได้ปิดรับลงทะเบียนไปแล้ว ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งมีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ และจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว ล่าสุดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม วันนี้มีคนสถานะเปลี่ยนจำนวนมาก โดยเฉพาะสถานะสีเหลือง คือเปลี่ยนแปลงข้อมูลหลังจากที่มีสถานะรอการตรวจสอบมานาน แต่ตอนนี้กระทรวงการคลังทยอยแจกสถานะสีเขียว ได้รับสิทธิ์กันไปหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มที่มีการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ และมีผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่บ้าน คาดว่าภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้จะสามารถบริหารจัดการข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยอาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้างเช่น กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ยังไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูล และกลุ่มผู้ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่แล้วแต่ไม่พบตัว เนื่องจากปัจจุบันไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่ได้แจ้งไว้ตอนขอทบทวนสิทธิ์กรณีนี้จะส่งต่อข้อมูลให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์ในจังหวัดที่ท่านอยู่ในขณะนี้ รับไปเป็นผู้ดูแลต่อไป ซึ่งจะใช้เวลาในการดำเนินการเพิ่มขึ้นบ้าง สำหรับคนที่สถานะเปลี่ยนเป็นสีเขียวคือได้รับสิทธิ์ทางกระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินให้โดยเร็วที่สุด ล่าสุดชัดเจนแล้วสถานะสีเหลืองได้เงินวันไหนต้องดู จากที่รัฐบาลออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยกลุ่มหลักๆคือช่วยเหลือลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม จะได้รับเงินสนับสนุนเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะจ่ายเงินช่วยเหลือให้ครบ สิบสี่ ล้านคน ภายในสัปดาห์หน้า สำหรับหลายๆคนที่สงสัยว่าสถานะสีเหลืองหรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบ วิธีข้อมูล การรับเงินที่แก้ไข แก้ไขข้อมูลแล้ว เมื่อไหร่จะได้รับเงิน ซึ่งทางธนาคารกรุงไทยได้ตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีนี้ว่า กรณีอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขเบื้องต้น รบกวนตรวจสอบสถานะของบัญชีว่ายังควรใช้งานได้ปกติหรือไม่ หากใช้งานได้ตามปกติ รอระบบทยอยโอนเงินให้ รอบการโอนคือทุกวันอังคาร โดยจะโอนยอดรวมของเดือนเมษายน เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท อยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่แก้ไข โดยกรุงไทยได้ตอบคอมเมนต์ท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกินหนึ่งปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เข้ามาแก้ไขข้อมูลบัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง ทางนี้แนะนำให้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน สำหรับกลุ่มโอนเงินไม่สำเร็จโดยจะมีการโอนเงินทุกสัปดาห์ในวันอังคารอย่างไรก็ตาม สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทุกธนาคารที่ท่านมีบัญชีโดยไม่ต้องเดินทางไปสาขาธนาคาร ทั้งนี้สถานะสีเหลืองหรืออยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่แก้ไขหากตรวจสอบแล้วว่าถูกต้องจะโอนให้ในวันอังคารของสัปดาห์ล่าสุดเฮลั่นสถานะที่ถูกลืม วันนี้เงินเข้าแล้ว และหลายคนยังรอความหวังจากเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เพราะสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆเงิน ห้าพัน สามารถเลี้ยงปากท้องได้ทั้งเดือนเลยก็ว่าได้ ทางด้านกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเผยว่าจะทยอยโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ และจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว ซึ่งเทรนด์ในทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็กสถานะสีเหลืองเราไม่ทิ้งกัน เพื่อบอกถึงการตรวจสอบเงินช่วยเหลือ สถานะสีเหลืองหมายความว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม หรืออยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ซึ่งแสดงว่าต้องรอการตรวจสอบข้อมูลหรือการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ หลังจากที่ได้กรอกข้อมูลยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว โดยสามารถเตรียมหลักฐานในการตรวจสอบข้อมูล ล่าสุดคลังเตรียมโอนเงินเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทให้อีก เจ็ดแสน คนรอรับ สิบห้า พฤษภาคมนี้ หลายคนยังคงรอความหวังจากเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท ที่รัฐบาลใช้เวลาในการตรวจสอบและโอนเงินมากกว่า หนึ่ง เดือนแล้ว โดยกระทรวงการคลังเผยว่าหากผู้ที่สถานะเปลี่ยนเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินแต่ยังไม่ได้เงิน ในรอบที่ผ่านมารอบเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับเงินพร้อมกัน สอง ยอด รวม หนึ่งหมื่น บาทเลย นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่าปัจจุบันมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน แล้วทั้งสิ้น สิบสี่จุดสอง ล้านคน โดยในแต่ละวันกระทรวงการคลังจะทยอยโอนเงินให้กับผู้ผ่านเกณฑ์เป็นรอบๆในแต่ละวัน ส่วนในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้กระทรวงการคลังจะโอนเงินให้อีก เจ็ดแสน รายที่ผ่านเกณฑ์รับเงินแล้ว แต่บัญชีมีปัญหาและได้ทำการแก้ไขบัญชีใหม่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามขณะนี้กระทรวงการคลังได้ปิดรับการทบทวนสิทธิ์แล้วตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา และได้ส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ทุกวัน ส่วนการยื่นเรื่องร้องเรียน ที่โต๊ะรับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงการคลังที่จัดตั้งขึ้นที่กรมประชาสัมพันธ์ จะเปิดวันสุดท้าย สิบห้า พฤษภาคมนี้ โดยกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบข้อมูลให้แล้วเสร็จถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ในส่วนของคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ไม่สำเร็จนั้นเนื่องจากสาเหตุดังนี้การสะกดชื่อหรือนามสกุลผิดพลาด กรอกเลขบัตรประชาชนผิด เป็นต้น จำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนนั้น กระทรวงการคลังจะไม่ทอดทิ้ง ขณะนี้กำลังดำเนินการตรวจสอบข้อมูลร่วมกับกระทรวงมหาดไทยอยู่ และหาช่องทางช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป สำหรับปัญหาหลักของคนที่ลงทะเบียนที่พบมากก็คือ ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือโอนเข้าบัญชี เป็นเพราะมีความผิดพลาดในเรื่องของบัญชีที่กำหนดให้โอนเงินเข้า เช่น ใช้บัญชีที่มีชื่อร่วม หรือไม่ได้ใช้บัญชีที่มีชื่อของตัวเอง โดยใช้บัญชีที่เป็นชื่อของลูกเป็นต้น ซึ่งตามข้อกำหนดการโอนเงินจะต้องเป็นบัญชีในชื่อของตัวเองเท่านั้น นอกจากนี้บางกรณีใส่ชื่อและเลขที่บัญชีถูกต้อง แต่เป็นบัญชีที่ไม่เคลื่อนไหวเกินหนึ่งปี ทำให้บัญชีถูกระงับ ซึ่งหากต้องการแก้ไขสามารถเข้าระบบแก้ไขได้เพียงครั้งเดียว แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ การไปสมัครพร้อมเพย์ที่ธนาคารใดก็ได้ ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้วไม่ต้องทำอะไร เพราะระบบจะตรวจสอบเอง หลังจากนั้นจะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้ทันที ล่าสุดใครเงินยังไม่เข้าเช็คเลย เผยวันที่ชัดเจนไม่ต้องรอนาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า กรณีมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคน คาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมด ภายในสัปดาห์นี้ ขณะที่หลังการปิดทบทวนสิทธิ์ วันที่ สิบ พฤษภาคม เมื่อเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา สรุปแล้วมีผู้ขอทบทวนสิทธิ์ หกจุดห้า ล้านคน ส่วนกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติม มีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคน ยังขาดอีก สี่แสน คน โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์เงินมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามในวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคมจะมีการโอนเงินให้ผู้ผ่านเกณฑ์อีกประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน ซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้อง และได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงิน เป็นช่องทางพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนแล้ว ล่าสุดได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์คาดการณ์การโอนเงินสำหรับสถานะต่างๆ กลุ่มที่หนึ่ง สถานะได้รับสิทธิ์ หรือสีเขียวเปลี่ยนสถานะ ยี่สิบเก้า เมษายน โอนเงิน ห้า พฤษภาคม เปลี่ยนสถานะ สามสิบ เมษายน โอนเงิน เจ็ด พฤษภาคม เปลี่ยนสถานะ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม โอนเงิน แปด พฤษภาคม สำหรับธนาคารกรุงไทย เปลี่ยนสถานะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า โอนเงิน สี่ พฤษภาคม หนึ่งแสนราย กลุ่มที่สอง กลุ่มได้รับสิทธิ์ ตรวจสอบข้อมูลการรับเงินภายในวันที่ แปด พฤษภาคม กลุ่มที่สาม กลุ่มโอนไม่สำเร็จ ตามรอบการโอนเงินเดือนเมษา โอน ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า เมษายน ส่วนเดือนพฤษภาคมรอบถัดไปภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม กลุ่มที่สี่ กลุ่มทบทวนสิทธิ์ กลุ่มนี้หากข้อมูลครบถ้วนจะทยอยอัปเดตสถานะ คาดการณ์ว่าตรวจถึงคนทบทวน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เมษายน หากใครที่ยังไม่เปลี่ยนสถานะ รอเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงตรวจ หากตรวจแล้ว รออัปเดตสถานะ กลุ่มที่ห้า กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติม กลุ่มนี้ตรวจถึงประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หากใครยังไม่อัปเดต ให้รอเช็คข้อความหรืออีเมล หากไม่ได้สิทธิ์ ให้รีบทบทวนสิทธิ์ เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาไวยิ่งขึ้น กลุ่มที่หก กลุ่มยกเลิกการลงทะเบียน กลุ่มนี้เปิดให้สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ใหม่ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเป็นต้นไป ส่วนคนที่ยกเลิก ทบทวนสิทธิ์ไม่สามารถลงใหม่ได้ โครงการแจก สาม เดือนตามนโยบาย สำหรับทุกกลุ่มสถานะที่ได้รับสิทธิ์และมีปัญหาการโอนเงิน แนะนำให้เลือกทำรายการผ่านพร้อมเพย์ โดยเชื่อมบัญชีกับบัตรประชาชนเพื่อเข้าสู่การตรวจสอบที่ไวขึ้น